อัศจรรย์กลางพิธีสมโภชองค์พญานาค วัดสาคูใต้ ฮือฮาได้เลขสวยสองชุดตรงเด๊ะๆ สิริอายุวันเดือนและเลขฝาโลง เกจิดังวัดหลวงปู่ศุขมรณภาพชัดๆ งวดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกสี่ สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องสายใต้เขาฮือฮาหนักมาก เพราะบังเกิดอัศจรรย์กลางพิธีบวงสรวง และที่สำคัญเลขเด็ดในพิธีสองชุด ถือว่าบังเอิญสุดๆ ตรงกับชุดกับสิริอายุวันเดือนมรณภาพ ของเกจิอาจารย์ดังวัดหลวงปู่ศุขชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆ ที่เพิ่งมีการเปิดเผยเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ที่ทางท่านเจ้าอาวาสวัดสาคูใต้ ตำบลช้างซ้าย อำเภอพรม จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมกับชาวบ้านกลุ่มใหญ่ ได้นิมนต์เกจิดังสายใต้จำนวนห้ารูป เพื่อมาประกอบพิธีประดิษฐานและสมโภชรูปปั้นพญานาคราชขนาดใหญ่ ที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้น แต่ก่อนประกอบพิธีได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก จนคิดว่าคงไม่สามารถประกอบพิธีได้ ทั้งนี้เพราะสถานที่บวงสรวงเป็นพื้นที่กลางแจ้ง แต่เนื่องด้วยพลังศรัทธา ทางท่านเจ้าอาวาสพร้อมผู้เฒ่าผู้แก่จึงไม่รอช้า ที่จะนำเครื่องเซ่นไหว้องค์พญานาคไปวางถวายพร้อมจุดธูปบูชา และตั้งจิตอธิษฐานบนบานขอให้ฝนหยุดตก และไม่นานนักก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นเป็นที่ประจักษ์ เพราะจู่ๆฝนก็หยุดตกอย่างสิ้นเชิง ภายใต้ท้องฟ้าที่มืดครึ้มบดบังดวงจันทร์และดวงดาวไว้ทั้งหมด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากพิธีสมโภชที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งพิธีพุทธและพิธีพราหมณ์ได้เสร็จสิ้นลง เขาก็ไม่ลืมที่จะจุดประทัดถวายจำนวนสองกล่อง กล่องละ หนึ่งหมื่น นัด ซึ่งก็ได้เลขสุดสวย ชุดที่หนึ่งคือ สองสาม สองหกแปด ส่วนอีกชุดจากประทัดอีกกล่องก็เห็นเลขเด่นเฉพาะเลขสามตัวคือ แปดหกแปด เอาละสิเพื่อนๆปังหรือไม่ปังไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆคนในพื้นที่เขาบอกชัดๆว่าได้เกิดสิ่งอัศจรรย์ในระหว่างพิธี และที่สำคัญเลขปลายประทัดสองชุด ถือว่ามีคู่ แปดหกหกแปด ตรงกันอีก ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะถ้าเพื่อนๆจำกันได้ เลข แปดหก หรือ แปดเก้า จากชุดนี้ ถือว่าบังเอิญสุดๆ ที่ไปตรงกับเลขดังในงวดนี้นั่นก็คือ สิริอายุของหลวงปู่ประทวน เกจิดังวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ท่านเพิ่งได้ละสังขารไปในท่านั่งวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยสิริอายุ แปดสิบเก้า ปี สอง เดือน เจ็ด วัน ในวันที่ แปด เดือน เก้า มิหนำซ้ำยังไปตรงกับเลขฝาโลง แปดเก้าหก ที่ใช้ในการบรรจุสรีระของท่านอีกด้วยสาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป เพราะถือเป็นอีกชุดที่บังเอิญตรงกันและดังมากในงวดนี้ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ